นี่คือประเทศไทย ว่ากันว่าประเทศนี้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย แต่ที่มั่นใจได้คือตลาดไทยใช้ระบบทุนนิยม ใครจะทำมาหากินอย่างไรก็ตามสบาย กลไกตลาดนี้ผลิตคนรวยออกมา คนรวยในประเทศนี้มีจำนวนเพียงหยิบมือเดียว แต่รวยแต๊รวยว่าถือครองทรัพย์สินกว่าครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเอาไว้ กลไกดังกล่าวยังผลิตคนจนออกมาด้วย คนจนนั้นเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ แต่กลับจนเสียจนไม่รู้จะจนยังไงแล้ว ถือครองทรัพย์สินนับรวมกันได้น้อยนิดตึงหนึ่ง คนจนจึงมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก คุณภาพชีวิตต่ำต้อย ต้องแบกรับความเสี่ยงสารพัดรูปแบบในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน และขาดโอกาสในการเข้าถึงสวัสดิการพื้นฐาน ถึงกระนั้นเราก็มักจะได้ยินเรื่องราวของคนจนสู้ชีวิต จนสิดีจะได้รู้ค่าของเงิน ต่อให้จน ถ้าขยันทำงานก็จะพลิกชะตากลายเป็นเศรษฐี คนมั่งมีมากมายคอยพูดพร่ำผลิตซ้ำเรื่องราวความลำบากของตนที่เคยยากจนมาก่อน ตบท้ายด้วยบทเรียนที่ทุกคนคุ้นเคยว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ถ้าคุณพยายามก็สามารถมีทุกสิ่งแบบเขาได้ ประโยคสุดท้ายนั้นน่าสนใจ ข้อความนี้เป็นความจริงหรือเปล่า มีคนจนอีกมากมายที่ทำงานหนักตั้งแต่เกิดจนตาย ก็ยังไม่เคยได้จับเงินหมื่น ถ้ากติกาของเกมนี้คือแค่ไม่หยุดพยายาม ใครๆก็สามารถเอาชนะเกมนี้ได้ ป่านนี้คนรวยไม่เดินชนกันล้นประเทศไปแล้วหรือ สรุปแล้วทุนนิยมมันทำงานยังไงกันแน่ ทำไมถึงยังมีคนรวยอยู่แค่หยิบมือเดียว อะไรคือสิ่งที่ฉุดรั้งคนจนเอาไว้ สิ่งนั้นเรียกว่าความเหลื่อมล้ำยังไงล่ะ
Who let the dogs out?
นวล ความเหลื่อมล้ำคือปรากฏการณ์ความไม่เท่าเทียมกันที่ปรากฏอยู่ในทุกๆพื้นที่ ทุกๆมิติ บางคนก็ตีความง่ายๆว่าก็แค่เกิดมามีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันแค่นั้นแหละ แต่ความเหลื่อมล้ำนั้นกินความหมายครอบคลุมและน่ากลัวกว่านั้นมากมายนัก ยกตัวอย่างเช่น นายรวยเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย พ่อแม่ส่งนายรวยเข้าโรงเรียนที่ดีที่สุดที่หาได้ นายรวยไม่เคยต้องกังวลเรื่องความเป็นอยู่ เข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยชั้นนำ ผูกมิตรกับทายาทธุรกิจต่างๆ ธนาคารให้สินเชื่อนายรวยมาตั้งบริษัท โหมงานหนักจนต้องหยอดน้ำเกลือ แต่เพราะความกล้าได้กล้าเสียประกอบกับ connection ที่แข็งแรง กิจการของนายรวยจึงประสบความสำเร็จ นายรวยกลายเป็นอายุน้อยร้อยล้าน ภาคภูมิใจในความสำเร็จที่สร้างขึ้นด้วยน้ำมือของตัวเอง ไม่ต้องขอตังค์พ่อแม่สักบาทเดียว ในขณะที่นายจนเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน หนี้สินรุงรัง อดมื้อกินมื้อ เข้าโรงเรียนประชาบาล ครูมาสอนบ้างไม่สอนบ้าง นายจนต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวไปด้วย ไม่เหลือเวลามากมายไปอ่านหนังสือ เมื่อจบม.6 ก็ต้องออกมาทำงาน ผ่านไปไม่กี่ปี พิษเศรษฐกิจก็เล่นงาน กิจการนายจ้างเจ๊ง นายจนก็ตกงาน แต่เพราะทั้งเงินต้นเงินดอกยังคงงอกไม่จบไม่สิ้น นายจนจึงตัดสินใจเข้ามาหางานทำในกรุงเทพ อาบเหงื่อต่างน้ำส่งเงินกลับไปให้ที่บ้าน เพราะชีวิตความเป็นอยู่ที่ไม่ได้มาตรฐาน ประกอบกับการกรำงานหนัก นายจนก็ล้มป่วย เงินติดตัวทั้งหมด0 บาท ทั้งๆที่ตั้งใจทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียรมาตลอด จะเห็นได้ว่าชีวิตของนายรวยนั้นเต็มไปด้วยโอกาส ในขณะที่ชีวิตของนายจนนั้นเต็มไปด้วยภาระ ความพยายามของนายรวยมีแต่จะผลิดอกออกผล ในขณะที่นายจนนั้นเหมือนกับคนที่พยายามจะวิทน้ำให้หมดท้องทะเล ไม่ว่าจะพยายามเท่าไรก็ไม่มีวันจบสิ้น นายรวยมีแหล่งทุนพร้อมจะเอาเงินใส่พานมาประเคนให้ ในขณะที่คนหาเช้ากินค่ำอย่างนายจนนั้นมีแค่เฮียเฮาหากนายรวยเกิดล้มป่วย ก็ยังมีประกันสุขภาพ แต่ถ้านายจนต้องล้มหมอนนอนเสื่อ ก็ถือเป็นวันโลกาวินาศของครอบครัวได้เลย เพราะไม่มีทั้งเงินจะเอามารักษา ไม่มีทั้งคนหารายได้เข้าบ้านอีกไม่รู้นานเท่าไหร่ ความเหลื่อมล้ำไม่เพียงแค่ทำให้คุณภาพชีวิตระหว่างนายรวยกับนายจนทางออกห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ความเหลื่อมล้ำยังสร้างความไม่เข้าใจกันระหว่างทั้งสองฝ่าย เมื่อนายรวยมองลงมาที่นายจน เขาจะมองเห็นเพียงแค่คนที่ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ ไม่รู้จักวางแผนรับมือกับความเสี่ยง นายรวยจะไม่มีวันเข้าใจว่าทำไมครอบครัวของนายจนถึงไปเลือกกู้หนี้ยืมสินมาจากเฮียเฮาทั้งๆที่รู้ว่าหนี้นอกระบบมันโหดขนาดไหน ในขณะที่นายจนก็มองเห็นนายรวยเป็นเพียงแค่ลูกผู้ดีที่โชคเข้าข้าง เกิดมามีทุกอย่างไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ ถ้านายจนใช้เงินทองที่หามาอย่างยากลำบากไปกับการผ่อนคลายเหล้ายาปลาปิ้ง นายรวยก็มีแนวโน้มจะตัดสินว่านายจนเป็นแค่คนโง่ที่ไม่รู้จักเก็บออม โดยลืมไปว่าก่อนที่จะเป็นคนจน นายจนก็เป็นแค่คนคนหนึ่ง ไม่ใช่เครื่องจักร มีความต้องการแบบมนุษย์มนาทั่วไปไม่ต่างอะไรจากตนเอง ความจนจึงไม่ได้เกิดจากความขี้เกียจ แต่เป็นส่วนผสมของการขาดแคลนโอกาส และการฉุดรั้งจากกลไกความเหลื่อมล้ำดังกล่าว สิ่งนี้มีชื่อเรียกในทางเศรษฐศาสตร์ว่า กับดักความยากจน ไม่ว่าประชาชนจะออกแรงดิ้นรนอย่างไร กลไกความเหลื่อมล้ำก็ไม่อนุญาตให้คุณหลุดพ้นไปจากกับดักนี้ได้ ความเหลื่อมล้ำเป็นเรื่องซับซ้อน มีต้นตอจากหลายปัญหา จะทำความเข้าใจที่มาของมันได้ นวลขอจำแนกประเภทของความเหลื่อมล้ำออกเป็น 3 มิติใหญ่ ๆ ด้วยกัน 1. ความเหลื่อมล้ำทางการเมือง ในตอนแรกเราอ้างไปแบบเขินๆแล้วว่า ประเทศไทยนั้นปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย อำนาจอธิปไตยควรจะเป็นของปวงชน มีผู้แทนราษฎร ผู้แทนเลือกนายก AKA ประชาชนเลือกคนมาปกครองตนเอง ใคร work ก็เลือกต่ออีกสมัย ใครไม่ไหวก็เลือกคนอื่นมาแทน ระบอบประชาธิปไตยกำหนดให้ทุกคนเท่าเทียมกัน จะยากดีมีจน ทุกคนก็มีหนึ่งเสียงเท่ากันหมด แต่ในทางปฏิบัติแล้ว ความเหลื่อมล้ำเปิดช่องว่างให้คนมีสตางค์เข้ามามีอิทธิพล ใช้เงินบงการกลไกต่างๆ ที่มีผลกับการเลือกตั้งได้ ความเสมอภาคทางการเมืองจึงถูกทำลาย เมื่อทุกคนไม่ได้มีหนึ่งเสียงเท่ากันอีกต่อไป เมื่อเสียงของนายทุนสำคัญกว่าเสียงของประชาชน รัฐบาลก็ไม่ต้องสนว่าจะเอาเงินภาษีไปทำอะไร แทนที่จะพัฒนาสวัสดิการพื้นฐานเพื่อประชาชนจนๆกระจอกกระจอก สู้ออกกฎหมายเอื้อประโยชน์ให้นายทุน happy ไม่ดีกว่าเหรอผู้นำที่ฉลาดรู้ว่าต้องทำยังไงจึงจะรับประกันที่นั่งในสมัยหน้า นี่ยังไม่นับว่าถ้าสุดท้ายอะไรๆมันไม่ได้ดังใจ ก็ยังสามารถกดเรียกแกร็บแท้งมาไถทุกอย่างทิ้งได้ในทุกๆ 5-10 ปี 2. ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ยิ่งคนรวยมีอิทธิพลเหนือกฎหมายมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ยิ่งสามารถใช้การเมืองบงการชีวิตคนจนได้อย่างง่ายดาย สร้างตลาดที่ผูกขาด สร้างสภาวะที่คนจนไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ยิ่งคนจนมีอำนาจทางการเมืองน้อยลง ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น เกิดวงจรอุบาทที่ทำให้คนรวยก็ยิ่งรวย คนจนก็ยิ่งจน ความตลกคือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน คนจนกลับเป็นคนที่ต้องจ่ายแพงที่สุด เพราะคนมีสตางค์นั้นสามารถเหมาซื้อสินค้าทีละเยอะๆได้ในราคาที่ถูกกว่า แต่คนที่รับค่าแรงรายวันดันมีปัญญาซื้อได้แค่ทีละชิ้น ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในระดับครัวเรือน แต่เกิดขึ้นในระดับอุตสาหกรรม กิจการขนาดใหญ่ใช้การกินรวบผูกขาด บีบให้ธุรกิจเล็กๆอยู่ไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงการใช้อำนาจทางการเมืองผ่านกฎหมายจำกัดขนาดของผู้ประกอบการจนการแข่งขันไม่เกิดขึ้น ตลาดถูกผูกขาดจนเอื้อประโยชน์ให้กับคนแค่กลุ่มเดียว ยังมีเครื่องมือทางเศรษฐกิจอีกมากมายที่สามารถลดความเหลื่อมล้ำดังกล่าวได้ เช่น นโยบายภาษีที่มีอัตราก้าวหน้า ยิ่งธุรกิจใหญ่มีรายได้มากก็เสียภาษีมาก รายได้น้อยก็เสียน้อยกว่า หรือการเข้าถึงสินเชื่อต่างๆสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก และการยกเลิกกฎหมายข้อจำกัดที่ไม่เป็นธรรม เพื่อสร้างผู้แข่งขันที่หลากหลาย ผลประโยชน์จะได้ตกอยู่กับผู้บริโภค 3. ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ความเหลื่อมล้ำทางสังคมนั้นเกิดขึ้นเมื่อทรัพยากรส่วนรวมถูกนำไปกระจายใช้งานอย่างไม่เสมอภาค แทนที่จะเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกัน ทรัพยากรดันถูกจัดสรรให้เข้าถึงได้แค่เฉพาะกลุ่มเท่านั้น โดยอภิสิทธิ์เหล่านั้นสามารถมาได้ในรูปแบบของฐานะ เชื้อชาติ ศาสนา เพศสภาพ ถิ่นที่อยู่อาศัย ไปจนถึงเส้นสายจากการประกอบอาชีพ เด็กโรงเรียนประจำจังหวัด มีครูเก่งๆคอยประกบ ย่อมมีผลการเรียนดีกว่านักเรียนชายขอบ ยังไม่นับค่าสอบแพงๆที่ตัดสิทธิ์ผู้สมัครจนๆตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มแข่งขัน อันจะนำไปสู่โอกาสการเติบโตทางอาชีพ สะท้อนออกมาเป็นรายได้เฉลี่ยตลอดชีวิตที่ห่างกันหลายเท่า พื้นที่ที่ขาดแคลนขนส่งมวลชนที่พึ่งพาได้ย่อมสูญเสียโอกาสการพัฒนามากมายกว่าพื้นที่ที่ขนส่งมวลชนเข้าถึง คนที่ได้รับการเยียวยาจากสาธารณภัย ย่อมมีโอกาสฟื้นฟูความเสียหายมากกว่าคนที่ไม่ได้รับ การที่ชาวบ้านต้องมาดิ้นรนลงทะเบียนลุ้นแย่งสิทธิเยียวยากัน ทั้งๆที่ทุกคนก็ได้รับผลกระทบกันหมด เป็นตัวอย่างที่ดีของความเหลื่อมล้ำทางสาธารณสุข ด้วยพลังความเหลื่อมล้ำทางการเมือง ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และความเหลื่อมล้ำทางสังคม 3 อย่างนี้รวมพลังกันทำให้ไทยแลนด์พุ่งขึ้นสู่อันดับหนึ่งของประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงที่สุดในโลก เรามีอุตสาหกรรมการบริการที่โด่งดัง แต่ค่าแรงทั้งวันยังไม่พอซื้ออาหารหนึ่งจานที่ตัวเองเสิร์ฟ เรามีพ่อแม่ที่ยอมตื่นตีสี่ไปส่งลูก เพราะรู้ว่าเส้นสายที่ลูกได้จากโรงเรียนดังจะสำคัญมากเกินกว่าจะให้เรียนใกล้บ้าน เรามีห้างใหญ่โตหรูหราเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ แต่ไม่มีใครรู้ว่าใช้ไฟฟ้าเยอะกว่าจังหวัดเล็กๆทั้งจังหวัดรวมกัน ความเหลื่อมล้ำทำให้คนมีสตางค์ออกห่างจากโลกแห่งความเป็นจริง และมองไม่เห็นคนจนมีเลือดมีเนื้อเหมือนกับตัวเอง เราจึงมักจะได้ยินคนกวัดแกว่งวาทกรรม ทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเองได้ ใส่ผู้คนที่ยากลำบากกว่า เพราะการจะทำความเข้าใจปัญหาเชิงโครงสร้าง มันยากกว่าแค่กล่าวอ้างจุดยืนทางศีลธรรมที่ทำให้ผู้พูดรู้สึกดี จุดยืนทางศีลธรรมที่ว่านี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าคำตอบสำเร็จรูปที่บ่งบอกว่าคุณมีศีลธรรมในตัวเปี่ยมล้นแค่ไหน แต่คนรวยที่ไม่เคยลำบากนั่นเผลอลืมไปว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีทางเลือกเหมือนกับตัวเอง ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่าความพยายามไม่ใช่อาวุธสารพัดประโยชน์ที่สามารถแก้ไขทุกปัญหาได้คำพูดที่ว่าคนจนก็เพราะขี้เกียจนั้นเป็นเพียงมายาคติ มันไม่ง่ายที่จะยอมรับว่าที่คุณชนะเกมนี้ได้ ไม่ได้เกิดจากความพยายามของคุณเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีกลไกความเหลื่อมล้ำเป็นโครงสร้างที่ช่วยแบกรับทุกอย่างให้คุณไว้ตั้งแต่ต้น และในขณะเดียวกัน โครงสร้างนี้ก็ถ่ายทอดน้ำหนักลงไปกดทับคนยากจนเอาไว้ไม่ให้มีวันได้ลืมตาอ้าปาก แม้ว่าจะพยายามมากขนาดไหนก็ตาม ในเมื่อคนรวยไม่ได้ผิดที่เกิดมารวย แล้วคนที่เกิดมาจนละผิดอะไร พวกเขาก็ทำงานหนักไม่แพ้ใครทำไมจะต้องเป็นผู้แพ้อยู่ตลอดเวลา ไม่คู่ควรกับชีวิตที่สุขสบาย โครงสร้างการปกครองที่กำหนดชะตาชีวิตประชาชนด้วยชาติกำเนิด ไม่ได้แข่งขันกันที่ความสามารถ จึงเป็นกติกาที่ปฏิเสธคุณค่าความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันอย่างแท้จริง คุณอาจไม่ได้เกิดมาลำบากเท่ากับนายจน แต่ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองเหมือนนายรวย คนส่วนใหญ่ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คือนายกลาง ที่กำลังดิ้นรนทำทุกหนทางไม่ให้ตกไปอยู่ด้านล่างของโครงสร้างที่บิดเบี้ยว แล้วนายกลางอย่างคุณมีตัวเลือกอะไรบ้าง ถ้าไม่อยากเป็นผู้แพ้ในเกมแห่งความเหลื่อมล้ำนี้ ตัวเลือกที่1คือ ปฏิเสธการมีอยู่ของมัน คุณอาจจะไม่มีความสามารถพอจะมองเห็นความเหลื่อมล้ำ หรือต่อให้ทราบก็เลือกจะหลับตาข้างนึงอยู่ดี คุณอยากจะวางเฉยทำเสมือนว่าตัวเองไม่อยู่ในเกมนี้ก็ได้ แต่โครงสร้างไม่สนใจความเชื่อของคุณ ถ้าคุณอยู่ถูกที่ โครงสร้างก็จะอุ้มชูให้ประโยชน์เป็นกำไร ถ้าคุณมาเกิดต่ำลงไป โครงสร้างก็จะกดทับคุณอยู่ดี ตัวเลือกที่2คือยอมรับมัน มองข้ามความได้เปรียบเสียเปรียบทุกอย่าง แล้วทรีตมันเหมือนเป็นกติกาทั่วๆไป ถ้าคุณได้เปรียบอยู่แล้วก็ยิ่งไม่เดือดร้อนอะไร ก็เป็นผู้ชนะต่อไป ได้ประโยชน์ไปเรื่อยๆ ถ้าคุณคิดว่าทนได้ก็ไม่ต้องแก้ไขอะไร เอาความพยายามไปใช้กับการมีชีวิตอยู่ในโครงสร้างนี้ต่อ อาจจะพอมีบริจาคให้คนข้างล่างบ้างถ้าวันไหนรู้สึกว่าค่าศีลธรรมในตัวต่ำเกินไป และถ้าคุณยังอยากจะอยู่เหนือใครๆ ก็จงใช้กติกาที่ไม่แฟร์ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุด ถ้ากฎเปลี่ยนก็อย่าลืมปรับลำใหม่ อย่าสนใจถ้าใครจะด่าว่าไม่มีกระดูกสันหลัง สุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนที่เล่นเกมเป็น และไม่มีวันหล่นไปอยู่ใต้โครงสร้างอย่างแน่นอน ตัวเลือกสุดท้ายคือไม่ยอมรับกติกาที่บิดเบี้ยวนี้ คุณอาจจะเลือกออกจากเกมไปเลยก็ได้ ไปอาศัยอยู่ที่อื่นที่คุณมองว่ากติกาแฟร์กว่า วิธีสุดท้ายคือการปฏิรูปโครงสร้าง ลดความเหลื่อมล้ำ เปลี่ยนแปลงกติกาให้แฟร์กว่าเดิม วิธีนี้ยากที่สุด เพราะทุกคนที่ได้ประโยชน์จากโครงสร้างเดิม จะใช้ทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางไม่ให้กติกาต้องเปลี่ยนไป ไม่ว่าคุณจะเลือกคำตอบไหน ทุกตัวเลือกก็มีราคาที่คุณต้องจ่าย ความฝันของชนชั้นกลางมากมายคือการปีนป่ายขั้นบันไดขึ้นไป ตั้งใจจะหลุดพ้นความเหลื่อมล้ำที่กดทับตนเอาไว้ แล้วชุบตัวกลายเป็นชนชั้นสูงเข้าสักวัน น่าเศร้าที่หลายคนใช้วิธีถีบหัวส่งพวกเดียวกัน โดยไม่รู้ตัวว่าระยะห่างระหว่างตนกับชนชั้นสูงนั้น มันมากมายเสียจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ ความเหลื่อมล้ำนั้นไม่สามารถถูกกำจัดให้หมดไปได้ในระบอบทุนนิยม จะยังมีคนรวยและจะยังมีคนจน เป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะมีเงินเท่ากัน แต่นั่นก็ไม่ใช่สาระสำคัญ ประเด็นอยู่ที่ทุกคนได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมกันต่างหาก จะมีเงินมากหรือมีเงินน้อย ทุกคนต้องเป็นคนเท่ากัน มีคุณภาพชีวิตที่ดี เข้าถึงการศึกษา การรักษาพยาบาล สวัสดิการได้เหมือนเหมือนกันไม่แตกต่าง ของเหล่านี้ไม่ต้องรอให้ใครมาอุปถัมภ์แต่ควรจะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกๆคน เมื่อคุณภาพชีวิตพัฒนา คนระดับล่างก็จะสามารถพึ่งพาตัวเองในการทำมาค้าขาย เมื่อไม่ต้องห่วงว่าพรุ่งนี้จะอดตาย อำนาจต่อรองทางการเมืองก็จะมากขึ้น นำมาสู่ความเท่าเทียมทางสังคมได้ในที่สุด ทั้งหมดนี้เริ่มต้นที่การไม่มองเห็นคนจนเป็นแค่คนขี้เกียจ แต่เป็นคนเท่ากัน และเชื่อมั่นว่าทุกคนมีศักยภาพเมื่อได้รับโอกาส ไม่ทิ้งให้ใครต้องถูกกดทับจากโครงสร้างโดยลำพัง ถ้าวันนี้คุณเห็นคนอื่นถูกกดทับ เดือดร้อนจะเป็นจะตายใต้โครงสร้างที่ไม่เป็นธรรม แต่คุณยังสบายๆไม่รู้สึกอะไร ไม่เรียกร้องให้เกิดการแก้ไข จงระวังว่าวันหน้ากติกาก็อาจจะเปลี่ยนใหม่ ถ้าวันไหนโครงสร้างหมุนมากดทับเราบ้าง วันนั้นประเทศนี้อาจจะไม่มีใครเหลืออยู่ เพื่อช่วยเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเราอีกแล้ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ โปรดช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มการมองเห็น ช่วยกันส่งต่อคลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก และทุกคนที่ต้องอยู่ร่วมกันในประเทศนี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามผลงานของนวลได้ในโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วพบกันใหม่เมื่อมีกลุ่มทุนสนับสนุน